ภาพใหญ่ของวิกฤต ที่วันแล้ววันเล่าเศรษฐกิจของคนชั้นกลางกำลังเสื่อมถอยลงอย่างช้าๆ แต่หนักหน่วง ความแตกต่างระหว่างคนที่มีและคนที่ไม่มีกำลังขยายตัวกว้างขึ้นทุกวัน เราเห็นมันในทุกกราฟเศรษฐกิจ รายได้ที่หยุดนิ่ง ขณะที่ราคาสินค้าและที่อยู่อาศัยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราวกับโลกกำลังผลักคนกลุ่มใหญ่ที่สุด ของสังคมไปสุดขอบ แต่ปัจจัยใหม่ที่เข้ามาเร่งกระบวนการนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องเงินเฟ้อ หรือการพิมพ์เงินของธนาคารกลางอีกต่อไป แต่มันคือ AI เทคโนโลยีที่ถูกยกย่องว่าเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งครั้งใหม่ กลับกำลังทำลายเสาหลักของเศรษฐกิจ นั่นคืองานของคนชั้นกลาง และคำถามคือ เมื่อ AI กำลังเข้ามาแทนที่งานของเรา เราจะอยู่รอดอย่างไรในโลกที่รายได้หายไป แต่ค่าครองชีพยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ สัญญาณจากเศรษฐกิจจริง ไม่นานมานี้ ซี อี โอ ของแมคโดนัลล์ออกมาพูดตรงๆถึงสิ่งที่เขาเห็นในธุรกิจของตัวเอง ลูกค้ากลุ่มรายได้ปานกลาง และรายได้ต่ำกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล การใช้จ่ายลดลงอย่างเห็นได้ชัด บางคนถึงขั้นข้ามมื้ออาหาร โดยเฉพาะมื้อเช้าเพื่อประหยัดเงิน เขาบอกว่าเศรษฐกิจในวันนี้เหมือนแยกเป็นสองโลก ถ้าคุณมีรายได้เกิน หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ สามจุดสาม ล้านบาท คุณยังรู้สึกว่าชีวิตดีอยู่ ตลาดหุ้นยังทำกำไรได้ คุณยังไปเที่ยวต่างประเทศได้ คุณยังจับจ่ายได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนชั้นกลางหรือรายได้ต่ำ คุณกลับเผชิญแรงกดดันแทบทุกด้าน ตั้งแต่ค่าอาหารจนถึงค่าเช่า นี่คือภาพสะท้อนของสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจสองขั้ว คนรวยไม่เคยรวยเท่านี้มาก่อน ในขณะที่คนชั้นกลางกำลังถูกบีบให้หดเล็กลงทุกที AI และการทำลายโครงสร้างแรงงาน ลองมองไปที่ออสตินรัฐเท็กซัส เมืองที่กลายเป็นสนามทดลองของหุ่นยนต์แท็กซี่ หรือ robo-taxi ราคาค่าโดยสารของหุ่นยนต์เหล่านี้ถูกกว่ารถ Uber หรือ Lyft ถึง ห้า เท่า นั่นหมายความว่าคนขับรถรับจ้างนับแสนกำลังจะสูญเสียรายได้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่ไม่ใช่เพียงการแข่งเรื่องเทคโนโลยีใหม่ถูกกว่า แต่มันคือการเปลี่ยนสมการชีวิตของแรงงานทั้งหมด เพราะเมื่อหุ่นยนต์หนึ่งคัน เท่ากับงานเต็มเวลาสี่ตำแหน่งที่หายไป และหุ่นยนต์ในโรงงานหนึ่งตัว เท่ากับงานของแรงงาน ห้าถึงหก คนที่ถูกแทนที่ คำถามคือถ้ากระบวนการนี้เดินหน้าเต็มที่ก่อนปี สองพันสามสิบ แล้วแรงงานเหล่านั้นจะไปอยู่ที่ไหน อเมซอนเองก็ประกาศแล้วว่า อนาคตของพวกเขาคือ supply chain ที่ไม่มีมนุษย์แตะต้องเลย แม้แต่ขั้นตอนเดียว ตั้งแต่คุณกดสั่งซื้อจนถึงสินค้ามาส่งที่ประตูบ้าน ทุกอย่างจะเป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ถ้าเป็นจริง งานในโกดังอเมซอนจะหายไปนับแสน คนขับรถส่งของ ยู พี เอส FedEx ดี เอช แอล จะถูกแทนที่ทั้งหมด และสิ่งที่ตามมาคือ รายได้มหาศาลที่เคยกระจายไปยังแรงงานชั้นกลาง จะถูกดูดกลับเข้าสู่กำไรของบริษัทข้ามชาติ เศรษฐกิจที่ขึ้นกับคนรวย มีตัวเลขหนึ่งที่น่าตกใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บนสุดของประชากร คือผู้ที่ขับเคลื่อนการใช้จ่ายกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเศรษฐกิจทั้งหมด กล่าวอีกแบบถ้าไม่มีคนรวยจับจ่าย เศรษฐกิจแทบจะหยุดนิ่ง นี่คือความจริงที่โหดร้ายสำหรับคนชั้นกลางคุณ ไม่ได้เป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจอีกต่อไป คุณกลายเป็นเพียงกลุ่มที่พยายามเอาตัวรอด ในระบบที่ไม่ออกแบบมาเพื่อคุณ การเปลี่ยนแปลงที่เร็วกว่าการปรับตัว ในอดีตการปฏิวัติอุตสาหกรรม กินเวลาหลายสิบปี ช่วยให้แรงงานยังมีเวลาปรับตัว แต่รอบนี้ต่างออกไป AI กำลังทำลายงานจำนวนมหาศาล ภายในเวลาไม่ถึงทศวรรษ นี่คือความแตกต่างที่ทำให้หลายคนกังวล เพราะระบบการศึกษาไม่สามารถฝึกทักษะใหม่ได้เร็วพอ รัฐบาลไม่มีนโยบายรองรับทัน และแรงงานส่วนใหญ่ไม่มีเงินทุนมากพอที่จะพักแล้วกลับไปเรียนใหม่ ธนาคารกลาง กับมุมอับทางเศรษฐกิจ เมื่อเศรษฐกิจเริ่มชะงัก สิ่งที่รัฐบาลทำได้คือ พิมพ์เงิน ธนาคารกลางสหรัฐถูกกดดันให้ลดดอกเบี้ย เพื่อกระตุ้นให้คนกู้และใช้จ่ายมากขึ้น แต่นี่คือดาบสองคม เพราะเมื่อดอกเบี้ยต่ำกว่าเงินเฟ้อ คุณจะถูกบังคับให้สูญเสียมูลค่าเงินออมของคุณทุกวัน นักวิเคราะห์บางคนถึงขั้นบอกว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยไฟ หมายความว่าพวกเขายอมให้เงินเฟ้อสูง เพื่อแลกกับภาพลวงตาว่าเศรษฐกิจกำลังบูม ลองจินตนาการถึงหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อาจพุ่งทะลุ เจ็ดพัน จุด ราคาทองคำอาจขึ้นไปกว่า สี่พัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทต่อออนซ์ ส่วนราคา Bitcoin อาจทะยานเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่จุดเก้าห้า ล้านบาทต่อเหรียญ ตัวเลขเหล่านี้ฟังดูเหมือนโอกาส แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันสะท้อนว่าค่าเงินที่คุณถืออยู่กำลังถูกทำลายอย่างเงียบๆ จุดเริ่มต้นของคำตอบ Bitcoin ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ดิจิทัล AI สามารถสร้างงานศิลปะได้ไม่จำกัด เขียนโค้ดได้ไม่รู้จบ ผลิตสินค้า หรือบริการได้ในต้นทุนใกล้ศูนย์ คำถามคืออะไรคือสิ่งที่ยังหายากจริง ๆ ในโลกใบนี้ คำตอบที่หลายคนเริ่มชี้ไปก็คือ Bitcoin Bitcoin เป็นเพียงสิ่งเดียวในจักรวาลดิจิทัล ที่ถูกออกแบบให้มี ขีดจำกัดที่แน่นอน ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่มีใครสร้างเพิ่มได้ ไม่ว่าจะด้วยอำนาจรัฐหรืออำนาจทุน ในโลกที่ทุกอย่างถูกสร้างซ้ำได้ไม่จำกัด ความหายากของ Bitcoin อาจกลายเป็นเส้นแบ่งสำคัญ ระหว่างคนที่มีทรัพย์สินป้องกันตัวเอง และคนที่ถูกดูดกลืนไปกับเงินเฟ้อและ AI สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดนี้ไม่ใช่อนาคตไกลตัว แต่คือปัจจุบันที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว เศรษฐกิจที่แตกเป็นสองขั้ว AI ที่กำลังแทนที่งานทีละอุตสาหกรรม ธนาคารกลางที่ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากพิมพ์เงินและทรัพย์สินใหม่ที่อาจเป็นเรือชูชีพของคนชั้นกลาง แต่คำถามคือ Bitcoin สามารถปกป้องเราได้จริงหรือไม่ หรือมันก็เป็นเพียงมายาอีกแบบหนึ่ง ที่อาจแตกสลายเหมือนฟองสบู่ดิจิทัล โลกดิจิทัลที่ล้นเกิน ลองจินตนาการว่าเรามีเครื่องจักรที่สามารถสร้างทุกอย่างได้ฟรีจากเพลง ภาพวาด บทความ ไปจนถึงชิ้นส่วนอุตสาหกรรม สิ่งที่เคยหายากกำลังถูกผลิตออกมาแบบไม่จำกัด นักเศรษฐศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า Digital Abundance หรือความอุดมสมบูรณ์ทางดิจิทัล AI ไม่รู้จักคำว่าเหนื่อย หรือต้นทุนแรงงาน เพราะมันสามารถทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เคยเรียกร้องค่าแรง ไม่ต้องพักผ่อน ในโลกแบบนี้ ค่าของงานมนุษย์ถูกกดลงเรื่อยๆ และเมื่อทุกอย่างมีล้นเกิน สิ่งที่หายากที่สุด กลับไม่ใช่สินค้า แต่คือความขาดแคลนหรือ scarcity ความหายากในโลกที่ทุกอย่างไร้ขีดจำกัด ในประวัติศาสตร์ มูลค่าของเงินเกิดจากความหายาก ไม่ว่าจะเป็นทองคำ เงิน หรือเกลือในยุคโบราณ สิ่งเหล่านี้มีมูลค่า เพราะไม่สามารถผลิตได้ไม่จำกัด แต่ในโลกที่ AI สามารถจำลองทุกอย่างได้ แม้แต่ทองคำยังอาจถูกสังเคราะห์ขึ้นได้หากราคาสูงพอ สิ่งเดียวที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้ว ไม่มีทางผลิตเพิ่มคือ Bitcoin ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญไม่มากไปกว่านี้ ไม่ว่านักการเมือง นักการเงิน หรือบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จะพยายามอย่างไร Bitcoin โปรโตคอลต้านความปั่นป่วน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกว่า คุณไม่สามารถใช้นโยบายไปหยุดยั้งความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีได้ แต่คุณอาจใช้โปรโตคอลที่ถูกออกแบบมาเพื่อดูดซับความปั่นป่วนดิจิทัล Bitcoin ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันเก้า หลังวิกฤตการเงินโลก ในฐานะเครื่องมือปกป้องประชาชน จากการพิมพ์เงินของรัฐบาล และการล้มเหลวของระบบธนาคาร มันไม่ใช่บริษัท ไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่สกุลเงินที่ใครควบคุมได้ แต่มันคือเครือข่ายที่ทำงานด้วยหลักการ proof of work การพิสูจน์ด้วยพลังงานคอมพิวเตอร์จริง เพื่อสร้างสิ่งที่ปลอมแปลงไม่ได้ AI สามารถสร้างงานเขียนหรือภาพได้ไม่จำกัด แต่ไม่มี AI ตัวใดที่สามารถสร้าง Bitcoin ใหม่ได้เกินกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ การป้องกันเงินเฟ้อในโลกใหม่ เมื่อรัฐบาลต้องพิมพ์เงิน เพื่อต่อต้านเศรษฐกิจถดถอย ค่าเงินของคุณถูกลดค่าลงเรื่อยๆ ตัวอย่างชัดเจนคือ เงินดอลลาร์สหรัฐที่เคยซื้อของได้มากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ วันนี้ มูลค่าหายไปกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ Bitcoin กลับเคลื่อนที่ไปในทิศตรงกันข้าม จากราคาต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ในปีแรก สู่ระดับหลายหมื่นดอลลาร์ในปัจจุบัน หลักล้านบาทต่อเหรียญ นี่คือภาพของสินทรัพย์ที่ออกแบบมาให้มูลค่าเพิ่มขึ้นในโลก ที่สกุลเงินกระดาษกำลังเสื่อมถอย Bitcoin กับ AI ความขัดแย้งเชิงโครงสร้าง หากมองให้ลึกการปะทะกันระหว่าง AI และ Bitcoin ไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่คือการต่อสู้เชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจ AI คือความอุดมสมบูรณ์ไม่จำกัดทำให้สิ่งที่เคยมีค่ากลายเป็นของฟรี Bitcoin คือความขาดแคลนตลอดกาลทำให้สิ่งที่หายาก กลายเป็นเกราะป้องกันมูลค่า คำถามคือ มนุษย์จะเลือกยืนอยู่ฝั่งไหน ชีวิตคนชั้นกลางกับเส้นทางใหม่ ลองมองจากมุมของคนชั้นกลาง ถ้ารายได้จากงานเริ่มไม่มั่นคง รายได้เสริมจากการขับรถ หรือทำงาน gig economy ก็ถูก AI แย่งไป แล้วทางออกคืออะไร ทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่คือการเป็นเจ้าของสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หุ้น หรือ Bitcoin แต่ต่างจากสินทรัพย์แบบเดิม ที่มักถูกผูกขาดโดยคนรวย Bitcoin เปิดโอกาสให้ใครก็ได้ เข้าถึงและเป็นเจ้าของได้ แม้เริ่มต้นเพียงไม่กี่ร้อยบาท มันจึงถูกมองว่าเป็นทางรอดใหม่ ของคนชั้นกลางที่กำลังถูกบีบออกจากระบบ เส้นทางที่ไม่แน่นอน แน่นอนว่า Bitcoin ไม่ได้ปราศจากความเสี่ยง ความผันผวนรุนแรงทำให้หลายคนสูญเสียเงินเก็บในเวลาเพียงไม่กี่เดือน รัฐบาลหลายประเทศยังคงมองด้วยความหวาดระแวง และการยอมรับยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่นั่นคือธรรมชาติของการเปลี่ยนผ่าน เหมือนกับที่อินเทอร์เน็ตในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ถูกมองว่าเป็นของเล่นสำหรับคนส่วนน้อย ก่อนจะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของโลกทั้งใบ เรากำลังยืนอยู่ที่จุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ AI กำลังทำให้โลกเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์จนงานมนุษย์ไร้ค่าขณะที่ Bitcoin เสนอโลกคู่ขนานที่มีความขาดแคลนตลอดกาล คำถามที่เหลืออยู่ไม่ใช่ว่า AI จะมาแทนงานหรือไม่ เพราะมันกำลังเกิดขึ้นแล้ว แต่คือคุณจะเลือกอยู่ในโลกของความอุดมสมบูรณ์ที่ไร้มูลค่า หรือโลกของความขาดแคลนที่ปกป้องมูลค่า และเมื่อมองย้อนกลับมาในอีก สิบ หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า คุณอาจต้องถามตัวเองว่า คุณได้เลือกยืนอยู่ข้างไหน ตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.